สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันที่เพชรรุ่งเรืองแท็กเตอร์นะคะ จะพาลูกค้ามาชมรถรุ่น M6240 ค่ะ วันนี้เรามีรถเข้าใหม่นะคะ รุ่นนี้จัดดาวได้นะคะสำหรับ M62 รถคันนี้นะคะจดทะเบียนใช้ปี 64 ค่ะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 800 เท่านั้นนะคะ เปิดขายในราคา 760,000 บาทค่ะ ดาวต่ำที่ 120,000 บาทค่ะ จัดผ่อนสูงสุดถึง 6 ปีนะคะสำหรับคันนี้
You got kick.